สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงติดตามพระอาการประชวรของเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานั้น แอดมินจึงอยากพาทุกท่านมารับชมรับฟังเกี่ยวกับสายใยพี่น้องผูกพันระหว่างเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาและพระอนุชาของพระองค์ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาและเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระชนมายุแตกต่างกันมากถึง ยี่สิบเจ็ด ปี องค์พามีพระชนมายุ สี่สิบสี่ พรรษา ส่วนเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระชนมายุย่างเข้า สิบเจ็ด พรรษา แต่เพราะความที่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงปรับพระองค์ให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา บวกกับที่พระองค์ทรงมีโครงการต่างๆที่ทำเพื่อเยาวชนมากมาย ทำให้พระองค์ทรงพระเยาว์กว่าพระชนมายุจริง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงประทับอยู่ในความทรงจำของเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติในทุกๆช่วงที่สำคัญในชีวิตของเจ้าฟ้าทีปังกร ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นองค์ชายน้อยๆของพระเชษฐภคินีที่สุดแสนจะขี้อ้อน ความเป็นพี่สาวก็จะต้องใจอ่อนทุกครั้งไป ถึงแม้ว่าจะทรงห่างไกลกันในช่วงเวลาที่ทรงศึกษาในสถานศึกษา แต่เมื่อทรงมีเวลาว่าง จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองพระองค์ทรงมีพระกรณียกิจร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง ทุกครั้งที่เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จกลับมาประทับที่นี่เพื่อรอการเปิดภาคเรียนที่สหพันธรัฐเยอรมนี พระองค์ก็จะทรงเสด็จติดตามพระเชษฐภคินี ในภารกิจต่างๆอยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามภาพลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ก็คือคนรุ่นใหม่ ผู้ซึ่งเป็นความหวังของประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะความหวังของเยาวชนรุ่นใหม่เช่นกัน เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงมีความรู้ในด้านกฎหมายเป็นอย่างดี และทรงมีโครงการสนับสนุนเยาวชนในด้านต่างๆ อาทิ ด้านกีฬา และสาธารณประโยชน์ สำหรับเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเป็นเด็กหนุ่มที่จริงใจและไม่เสแสร้ง ทรงมีประสบการณ์ชีวิตและความคิดความอ่านที่สหพันธรัฐเยอรมนีมาหลายปี ทั้งสองพระองค์คือส่วนผสมของคนรุ่นใหม่ที่ลงตัว หลังจากที่ทรงย้ายจากข้าราชการอัยการมาเป็นข้าราชการในพระองค์แล้ว เห็นได้ชัดว่าเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปในการพระกรณียกิจแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่บ่อยครั้ง และแน่นอนว่าพระองค์ทรงสร้างความคุ้นเคยและความใกล้ชิดกับราษฎรได้อย่างดีเยี่ยม ทรงลุยงานต่างๆด้วยพระองค์เอง โดยไม่ทรงห่วงภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าฟ้า ทรงปฏิบัติให้ข้าราชบริพารเห็นว่าการเป็นเจ้าฟ้ายิ่งต้องทรงงานหนักกว่าข้าราชบริพารหลายเท่า และแน่นอนว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เจ้าฟ้าทีปังกรได้เรียนรู้ด้วยพระองค์เอง ว่าการเป็นเจ้าฟ้านั้นเป็นได้ตั้งแต่วันที่เสด็จพระราชสมภพ แต่การจะเป็นเจ้าฟ้าในใจประชาชนนั้น ต้องทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เองเท่านั้น ก่อนจบคลิปนี้ ขอถวายพระพรแด่สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากการประชวรโดยเร็ววันด้วยค่ะ